อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
วิเคราะห์ก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาแธมป์ตันปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 4 ของฤดูกาล เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างนักบุญเซาแธมป์ตันที่เพิ่งเก็บชัยชนะนัดแรกได้ในฤดูกาลนี้ จะเปิดเซนต์แมรี่สเตเดียมรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งคว้าชัยชนะนัดแรกได้ในฤดูกาล โดยจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาเวลา 18:30 น.สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง True Premier Football 1 มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมที่จะพบกัน สภาพความพร้อมของเซาแธมป์ตัน ผลงานล่าสุดเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2-1 ทำให้ผลงาน 3 นัดแรกมี 4 คะแนนรั้งอันดับ 11 ของตาราง ถือว่าในเกมที่ผ่านมาใช้โอกาสไม่เปลือง โดยได้ทั้งเชียร์ดัมที่ลงมาเป็น super sub ยิง 2 ประตูทำให้ทีมคว้า 3 แต้มถึงถิ่นคิงพาวเวอร์ในเกมที่ผ่านมา สภาพความพร้อมในเกมนัดนี้ของราฟ ฮาเซนฮิชเชนกุนซือใหญ่ของทีม จะหมดสิทธิ์ใช้งานวาเลนติโน ลีฟลาเมนโตที่เจ็บยาว และโรแมงเฟอร์ลัวที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามนำโดยแนวรับอย่างคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ส โมเมดซาลิซู ส่วนแนวรุกนำมาโดยเชียดัม อดัมอาร์มสตรอง และโมฮัมเหม็ด เอลยูนุซี่นำทัพในเกมนัดนี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลไปได้ 2-1 คว้าชัยได้นัดแรกของฤดูกาล ซึ่งถือเป็นการปลดล็อกที่ดีของกุนซืออย่างเอริกเทนฮาก โดยกองหลังของทีมในเกมล่าสุดถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งมาร์ติเนสที่จับคู่กับวารานและทะเลนมาเลเซียก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนสภาพความพร้อมในเกมนี้ของพีแดง แมนยูจะหมดสิทธิ์ใช้งานวิกตอร์ ดิเดเลฟกับเบรนดอนวิลเลียมที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนผู้เล่นรายอื่นพร้อมลงสนามนำโดยกองหลังอย่างมาร์ติเนสจับคู่กับวาราน ส่วนแนวรุกใช้ทั้งโรนัลโด จารอนซานโชและมาคาราฟอร์ดนำทัพในเกมนัดนี้ วิเคราะห์เกม นักบุญเซาแธมป์ตันผลงานถือว่าฟอร์มการเล่น ยังเป็นที่น่าพอใจ แต่สถิติการเจอแมนยูอาจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่การได้เล่นในบ้านก็อาจจะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบของทางเซาแธมป์ตัน อาจจะใช้ประโยชน์ของเจมส์วอร์ดพราวในลูกฟรีคิก เกมนี้อาจจะมาเล่นตั้งรับอย่างแน่นอน ส่วนฝั่งผีแดงแมนยูได้ขวัญกำลังใจมาเต็มๆ หลังปลดล็อกได้ในนัดที่ผ่านมา เกมนี้ก็บุกหวังไปคว้า 3 แต้มถึงถิ่นให้ได้ โดยเกมล่าสุดการประสานงานของคู่กองหลังอย่างมาร์ติเนสและวาราน ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนแนวรุกก็เริ่มมีความอันตรายให้เห็น ทั้งอีลังกา แรดฟอร์ดและเจรอนซานโชที่พร้อมสร้างความอันตรายให้กับทีมเจ้าบ้าน โดยรูปเกมที่ผ่านมาคาดการณ์ว่าจะเป็นฝั่งแมนยูที่เฉือนชนะได้ในเกมนี้ ผลที่คาดเซาแธมป์ตันเปิดบ้านพ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-1 สโมสรลิเวอร์พูลถูกเปิดเผยว่ากำลังก่อการอุกอาจช่วงสัปดาห์สุดท้ายตลาดซื้อขายซัมเมอร์ด้วยการแย่งคว้าเฟรงกี้เดยองจากบาร์เซโลนาซึ่งหากทำสำเร็จจะหักหน้าแมนยูไนเต็ดอลิตัวฉกาจซึ่งตามจีบมาร่วม 3 เดือนแต่แห้ว ต้นเรื่องมาจาก Talk of the Kop ว่าหงแดงสอบถามความเป็นไปได้ในการซื้อกองกลางวัย 25 ปีไปยังบาร์เซโลนาโดยเรียกร้องให้นักเตะยอมลดค่าเหนื่อยและเตรียมยื่นข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์ ช่วงก่อวอร์ดของประเด็นล้วนถูกหัวเราะขบขันว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะขนาดแมนยูยอมจ่ายทั้งค่าตัวค่าเหนื่อยแพงกว่านี้ยังถูกเดยองเมินใส่หรือแม้แต่เชลซีซึ่งได้สิทธิ์เตะแชมเปี้ยนส์ลีกศักดินาก็ไม่ได้ด้อยกว่าหงแดงจีบอยู่นาน2นานเรื่องก็ยังเงียบ แต่ล่าสุดมีการยืนยันจากฟุตบอลโททัลวงในสเปนบอกว่าลิเวอร์พูลอยากได้เฟรงกี้เดยองจริงๆโดยข้อเสนอที่ให้มานั้นคือเงินก้อน 53 ล้านปอนด์การันตีทั้งหมดส่วน 7 ล้านปอนด์ไล่เก็บจากเงื่อนไขตามผลงานและความสำเร็จ น่าสนใจว่าบรรดาสื่อหลักจากอังกฤษสเปนหรือฮอลแลนด์จะออกมาร่วมยืนยันด้วยหรือไม่ เพราะเวลานี้บาร์เซโลนาเพิ่งจบเกมการกุศล ระดมทุนช่วยผู้มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงเสมอกับแมนซิตี้ไป 3-3 ปัจจุบันลิเวอร์พูลมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน 9 แข้งในบัญชีเดี้ยงโดยมี 4 คนเล่นกองกลางได้แก่นาบิเกอิต้า เคอร์ติสโจน อเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลน และเตียโก อาคันทาร่า